Victory ชนะ 4 เกมติดกับทุกคน 1-1 อย่างเดือดครับผม สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ท่านในเกม Overwatch นะครับก็นะฮะก็เห็นอยู่แล้วนะฮะหน้านี้เลย 1-1 นะฮะมันอยู่ในส่วนของ Arcade นะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยบอกไว้ก่อนนะวันที่ผมอัดเนี่ยคือวันที่จะเก็บ skin ของแมคครีอันนี้พูดไปก่อนเลยนะฮะแต่ว่าคือยังเล่นไม่ครบนะฮะผมก็จะมา 1-1 นะฮะมา 1-1 เลยนะฮะไม่ได้ 1-1 มาอุ้ยมานานเหมือนกันนะวันนี้มา 1-1 แล้วขอเต็มที่หน่อยละกันนะฮะจัดเต็มมาวันนี้ 1-1 แบบเดือดเดือดเดือดนะครับเพื่อเก็บ skin ด้วย แต่ <laughs> คลิปนี้บอกเลยว่าลงหลัง skin แน่นอนนะผมบอกเลย <laughs> ว้าว อาชโอ้เปิดมาเป็นแอดเลยฮะทุกคน I'm just here for a loot box เอ้ยเขามาที่นี่เพื่อ loot box ได้เลยเพื่อน ผมจะไม่ให้ loot box คุณนะครับ นะครับไม่เอา loot box ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเอานะไม่ต้อง <laughs> คุณมาเพื่อ loot box เหรออ๋อเฮ้ยมีโคด้วย1-1ไอโคว่ะเฮ้ยไม่ได้เล่นเลยโคเนี่ยนะ มาเดี๋ยวแล้ว บอกเลยว่ายิงยากอยู่นะฮะบอกเลยว่ายิงยากอยู่ อุ้ยยิงติด โอเค เหมือนจะโดนไหม อุ้ยทำไมเพื่อนไม่กด E ล่ะครับบอมโอ้เดือดอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยนายมาเพื่อ loot box เหรอเราไม่ให้อ่ะ มีไอ้ป้าเราไม่ให้อ่ะเราไม่ให้ครับทุกคน reload ก่อน เอ้า สวัสดีครับผมโอ้ my god โอ้จ้ามาจ้า <laughs> เมื่อกี้คือผมสลัดปืนไปสลัดปืนมาไง เสียใจเลยว่ะตัวอะไรมาตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยฮันโจ ไม่โดนแล้วนะครับ ไม่ยิงไม่โดนหรอกนะฮะ <laughs> มาครับมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเฉย What ว้าว ว้าวจะประจังเข้าหัวเลยครับทุกคน มันเป็นโหมดที่ชิวๆมันก็ไม่ชิวหรอกมันสนุกดีนะมันลุ้นดีอ่ะ โจเจอสวีดิซิกนะครับมา เลยเพื่อน อุ้ยไม่โดนแล้ว ว้าว very good
3-2
3-2นะฮะ เอ้ยลุ้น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 เดือดเดือด บัตติส <laughs> บัตติสโอ้โหผมนี่นั่งกินซุปเลย มาฮะ โอเค วู้ฮู้สุดยอดฮะ เราไม่ให้ loot box นายหรอก <laughs> ได้เหรอวะ เออไม่ให้ไม่ให้โอ้วันนายแล้ว เป็นตัวที่แบบพลาดบ่อยนะผมยิงไม่ค่อยโดนนะเล่นตัวนี้นะ วู้ได้เฉย Victory yeah สุดยอดครับ Very good ครับผม อ่ะพิมพ์ไป GG เพื่อสังคมที่ดีไม่ให้ loot box <laughs> ผมไม่ให้ loot box คุณหรอกครับ <laughs> เออเขาบอกอุตส่าห์มาเพื่อ loot box เลยนะน่าจะโกรธแหละโกรธไหมออกไปแล้วด้วย <laughs> เสียใจเลยอ่ะโอ้โหแบบ ไม่เป็นไร ลุยต่อครับผมไม่พูดเยอะนะครับ หาห้องไวมากครับทุกคน Black Forest ต่อเลยครับเซนยัตต้าฮะ ใครอยากเจอผม1-1นะฮะกดในช่วงนี้ครับกดในช่วงที่มี1-1แบบนี้ฮะ ไหนแล้ววะ เซนยัตต้านี่ผมไม่มั่นใจเลยนะเป็นตัวละครที่ผมยิงแบบ ยิงไม่มั่นใจแล้วไม่มีเสียงด้วยดิ อุ้ยครับหูเลือดเหลือเป็ด โอ้ my god so close มากๆทุกคน นิดเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โห จังคือแรตโตนี่เราจะไม่ได้ตัวซ้ำเลยใช่ไหมเฮ้ย skin เดียวกันด้วยโอ้ท่าเดียวกันด้วยพี่น้องกันเลยฮะในวันนี้
The hunter
มาให้ผม ไปก่อนเลยเพื่อน ไม่เอาดิเพื่อนไม่เอา โอเคฮะถ้ามันติดกับดักนี่บอกเลยว่าจบแน่นอนเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ยมาไงอ่ะ โอ้โหโดนพอดีเห็นแล้วครับเมื่อกี้หลบไม่ทันนะ ไม่อยากจะกดนั่งแล้วแบบนอนอ่ะหลบระเบิดอ่ะไม่น่าจะได้นะครับ เอ้ยเหมยมาแล้วฮะ ไม่ ไฟ อุ้ยโดนด้วย มันแช่แข็งยากจังอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหม มันไม่ได้ตรงๆแล้วปะมันใช่ใช่ไม่ค่อยได้เล่นเหมยเท่าไหร่อ่ะ คือกระสุนมันไม่ได้ตรงแล้วปะมันโอลิสาว่ะ ต้องเข้าใจครับกระสุนไม่ตรงไม่ค่อยเล่นเหมยแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เล่นเลยปกติไม่เล่นอยู่แล้วปะวะ อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ กดผิด บ้าเอ้ย เมื่อกี้กดผิดนะผมกดชิปเฉยเลย โอเคเล่นเลยเยอะกว่านะตอนนี้ สวยครับ เฮ้ยอยู่ดีก็ลุ้นอยู่ดีก็ลุ้นนะ มาอุ้ยเทรเซอร์ไม่มั่นใจเลยครับผมเทรเซอร์นี่ แหมโชว์ skin นะด้วยนะโชว์ skin นะด้วยนะครับ โอเค โอ้ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว โว้เพื่อน อุ้ยได้เฉย โอ้ยเลือดไม่เหลือแล้วเนี่ย บ้าเอ้ยไม่น่าเชื่อครับ โอ้ <laughs> ตัวนี้นะ ใส่แล้วครับผม บอกเลยว่าแห้ง ได้หน่อยเนี่ยบอกเลยระยะใกล้นี่โดดไปผมตายแน่นอนผมบอกเลย เอ้ยอุ้ยได้เฉยอุ้ยได้เฉยดูไปต่อยโดนเฉยเลย โอ้ย อันนี้ภูมิใจนะอันนี้ผมจะเอาวันนายแล้ว เราจะปิดฉากด้วยนายอีกแล้วครับผมแต่ว่าเราจะแบบ ลุยต่อไม่รอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย match point ครับ มา ยิงมาก่อนต่อปลาเอาปลามีการปลาด้วย โอ้ยไม่โดนดิเพื่อนเกือบโดนน่ะ อุ้ย อุ้ยปาเต็มหน้าครับผมจบไปด้วยนะครับผม
Victory.
Victory ครับผม ปีปา GG นะครับเพื่อเป็นความ มีน้ำใจนักกีฬา กล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
Play of the game.
เซนยัตตา เปลี่ยนตัวเกมเฉยเลยพูดแต่มันลุ้นมันจริงอ๋อเดี๋ยว ลุ้นจริงนะฮะ สำลักเลยเมื่อกี้ สำลักที่เป็น นักมวยท่านสมรักโอ้โหสุดยอดอ้าวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยมุกเนี้ย <laughs> ไปลุยต่อดีกว่าทุกคน โอ้โหคือแบบ ว่าจะมีเหมยผมว่าผมคงแพ้อย่างจริงนะฮะ
Welcome to Castillo.
Welcome to Casio ครับ มา ตืด
Battle. Soldier 70.
Soldier 76ครับ
Fight.
ไปไหนอ่ะ เอ้า เอ้า
Winner.
อะ อะ
Score.
อ๋อน่าจะแบบ
1.
เฮ้ยเจอห้องแล้วเราวิ่งมาไม่ทันนั่นก็ห้องน้ำนะผมว่าใช่นะอุ้ยมอยล่าด้วย
Moira.
ตัวเดือดดูเดือดเลือดพล่านตัวนี้ผมชอบนะผมจะไม่ใช้เฟสนะเก็บไว้ใช้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น skill มาข้างล่างด้วย ตรงนี้อ่ะเพื่อนอ๋อเห็นนะ ก็มาดิครับผม ตบหน้าสักทีสุดยอดครับ
2-0.
จะฮิวซะหน่อย very good ครับ โอ้โหบาติสสายสดบาติสสายสด ไปครับ บ้าเอ้ย เอาเพื่อนเอาเขาลืมโยน skill เหรอ
Score.
เอา
3-0.
เป็นการชนะแบบงงๆนะฮะ ฟาราโอ้ยฟารานี่
Five.
ไม่เคยมั่นใจนะผมบอกทุกครั้งนะผมไม่มั่นใจฟาราจริงฮะบอกเลย เก่งมาจากไหน ว้าวยิงยากเหลือเกินทุกคน อะ
Perfect.
<laughs> อะไรวะ
Score. 4-0.
จบได้อันไหนปะเนี่ย เป็นซิมเมตาครับ
Battle. Symmetra.
ยังไม่แน่นะทุกคน
Fight. Match point.
Defenses in place.
โอ้เห็นนะเพื่อนนะ ไปไหนเอ่ย
Teleporter online.
อู้เพื่อนตายครับเมื่อกี้ผมโดนเต็มๆเมื่อกี้ไม่ทันครับเมื่อกี้ผมโดนขี้ขวาใส่ครับยังไงก็ตายครับ
4.
ผมเมื่อกี้เห็นโดนผู้โอ้นี่ผมน่าจะโยนลงพื้นนะ โซแซดเลยเสียดายเสียดายฮันโจ
Hanzo.
เฮ้ยชุดนี้สวยมากนะครับ
Fight. Match point.
See through the dragon's eyes. See that which is unseen.
อุ้ยอุ้ยโดนเฉย <laughs> ฮันโจเฮ้ยพลังแห่งฮันโจนะครับ สุดยอด งอโดนเฉยเลยเมื่อกี้นะครับสะบัดโดนนะฮะ GG ครับ GG ไหมเขาพิมพ์ดีเราก็พิมพ์ดีกลับ เฮลเกมฮันโซครับผม1-1ฮะไอ้ยาไม่เล่นนานนะฮันโซเนี่ย ยิงไม่โดนแล้ว <laughs> นะฮะแต่ก็ยังเป็นตัวที่ยังสะบัดได้อยู่นะฮะไม่ใช่ผมยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เฮ้ยจบเดี๋ยวจบอัพเฮ้ยจบเอาแล้วทำไมเพลเกมไม่ให้ดูตอนฆ่าวะ <laughs> สุดยอดสุดยอดเรา ชนะมา3เกมติดแล้วทุกคน ของจริงของจริง Riding and Nico Point and ตติกาครับผมด่านที่4ครับแต่วันนี้
Battle. Wrecking Ball.
Breaking Ball หนึ่งตัวละครที่โอ้โหโคตรโคตรเหนื่อยใจกับการเล่นตัวนี้มากครับผม โอ้ my god อันนึงเพื่อน reload ก่อนนะฮะ เพื่อนรีบอันนี้จังเลยอ่ะ โอ้ขยับเยอะจังเลยอ่ะเพื่อน หูเหลือ19อีกแล้ว อู้ทำไมมัน so close ทุกเกมเลยฮะลุ้นจัดๆอ่ะอย่างลุ้นอ่ะ
Ash.
แอชอุ้ย skin เดียวกันด้วย
Fight.
ดูน้อยหมวกแดง มีการใช้ลูกซองด้วยนะฮะ อุ้ยเข้าหัวสุดยอด สุดยอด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  เอ็กโคแล้วว่ะ Battle อ่ะเอ็กโคเขาลืมอ่านเสียงมาปะ Battle แล้วก็ไม่มีเสียงพูดนะน่าจะลืมอัดเสียงแหละนะครับ <laughs> สภาพน่าจะลืมอัดเสียงนะฮะ Oh my god
Ability increased.
อุ้ยก็จะกด E เลยอ่ะได้พอดีเมื่อกี้เลือดน้อยครับต้องกด E ครับเพราะว่า damage มันยิ่งแรงนะครับถ้าศัตรูยิ่งเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งนะบัตติสอีกละ ดิสสายซดจริงๆฮะดิสผมผู้สายซดเหมือนกันฮะโอ้โหมันนั่งกินกันเลยเพื่อนนะสภาพนี้นะ ฮึบ โอเค ฮึ กดผิดแล้วเนี่ย อ้าวกดเมื่อกี้ผมกดผิดแล้วนะที่กด shift อ่ะ คือผมจะกด control มือโดน shift ครับครับผม วิ่งแมคครีผมเพิ่งมานะฮะเล่นมา4ตาเล่นมานี่ตาที่4แล้วนะแมคครีเพิ่งมาครับทุกคน ไอ้ยา โอ้ my god อุ้ยเข้าหัวเฉย เหลือ4แล้วมันลุ้นทุกเกมเลยครับทุกคน <laughs> เป็นหนึ่งหนึ่งที่ลุ้นมากฮะ โอ้อันนายแล้วจบที่อันนายปะเนี่ย จบที่อันนายปะเนี่ย เอ้ย มาลุ้นกันนะฮะ มาลุ้นกัน match point โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่งเพื่อน โอ้โจ ตายตายตาย อุดรอฮะโอ้ my god โดนนะสุดท้ายพอดีครับ ไม่ยอมจบครับว้าวโอเคด้วย โซเจอร์ครับอันนี้ไม่มีไม่น่าจะมีนี่แหละแต่ที่ขวาก็ได้แต่ยากครับผมว่ายาก ฝั่งนู้นครับโอเคแล้วแม่ใครจะคิดว่ามันจะโดนแบบเมื่อกี้ฮะผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะเพราะผมก็ยิงมั่วๆไปแล้วหลายนัด อู้โดนเฉยสุดยอดครับ Victory ชนะ4เกมติดครับทุกคน 1-1 อย่างเดือดครับผม วันนี้เดือดจัดๆนะฮะ สุดยอด ฝั่งนู้นได้ครับโอ้โหยิงหัวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยเมื่อกี้ <laughs> ปังๆเลยอ่ะจริง ตื้อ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 ดูดิ เล็งแล้วเมื่อกี้เหมือนจะยิง โบ๊ะโอ้โห2นัดติดครับ สุดยอดฮะ very good very good very good ครับโอ้ยเกมนี้ก็เดือดเหมือนกันนะฮะทุกคนสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะฮะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วฮะกับ skin ไม่ใช่ skin เนี่ยกับ 1v1 ในวันนี้นะครับก็ชนะไป4เกมติดก็สนุกสนานดีนะครับเดือดๆกันไปนะครับก็นานๆได้มาเล่น1-1ทีมมันก็เป็น feeling ที่ยังสนุกดีอ่ะมันยังแบบตื่นเต้นยังมีความเร้าใจยังมีความแบบ วัดกันในทุกวินาทีที่แบบเดินหรือว่าสู้กันเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมว่าจะสนุกตลอดกาลอ่ะ 1 1 v 1 เนี่ยฮะนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ